สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์ สี่สิบ ข้อคิดใช้ชีวิตให้ดีที่สุดกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเหมือนบทสรุปใหญ่ของการเดินทางที่เราได้เรียนรู้มาตลอดทั้ง สี่ ตอนที่ผ่านมา ในตอนนี้เราจะพูดถึงการเติบโตและการค้นหาความหมายของชีวิตค่ะ เพราะถึงที่สุดแล้ว ชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องการทำงาน การประสบความสำเร็จ หรือการมีทรัพย์สินเท่านั้น แต่คือการได้เติบโตทั้งในมุมมอง จิตใจ และได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า คุณเคยถามตัวเองไหมคะว่า จริงๆ แล้วเราเกิดมาเพื่ออะไร ชีวิตที่ดีสำหรับเราคืออะไรคำตอบเหล่านี้ไม่มีใครให้เราได้ นอกจากตัวเราเองที่จะค่อยๆค้นพบ และวันนี้พี่จะพาคุณไปเรียนรู้ สิบ ข้อคิดสุดท้าย ที่จะช่วยเปิดมุมมองให้เราเห็นภาพใหญ่ของชีวิต เห็นความหมายที่แท้จริง และทำให้เรากล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ถ้าคุณพร้อมแล้วไปเริ่มข้อคิดแรกด้วยกันเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง การเติบโตเริ่มจากความล้มเหลว ทุกความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทเรียนที่จะพาเราเติบโต คนทำงานที่ถูกปฏิเสธงานฝันหลายครั้ง อาจเสียใจ แต่ถ้าเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้น เขาจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและเก่งขึ้น ข้อคิดสั้นๆก็คือ ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่ดีที่สุด ข้อที่ สอง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ mindfulness เรามักคิดถึงอดีตหรือกังวลอนาคต จนลืมว่าปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เรามี ขณะกินข้าวเราก็ยังคิดเรื่องงาน จนไม่ได้รู้รสชาติอาหาร แต่ถ้าเราวางทุกอย่างแล้วอยู่กับปัจจุบัน เราจะพบความสุขเล็กๆ ที่แท้จริง ข้อคิดสั้นๆก็คือ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ไหน แต่อยู่ตรงนี้ตอนนี้ ข้อที่ สาม เป้าหมายชีวิตต้องมีความหมาย ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่แค่ได้ตำแหน่งหรือเงินเดือนสูง แต่คือรู้ว่าทำไปเพื่ออะไร คนสองคนทำงานหนักเท่ากัน คนหนึ่งทำเพราะเงิน อีกคนทำเพราะอยากสร้างสิ่งดีๆ ให้สังคม สุดท้ายคนที่สองจะมีความสุขกว่า ข้อคิดสั้นๆก็คือ เป้าหมายที่มีความหมาย คือพลังที่ยั่งยืน ข้อที่ สี่ การเปลี่ยนแปลงคือธรรมชาติของชีวิต ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ทั้งความสุข ความทุกข์ และผู้คนรอบตัว การยอมรับการเปลี่ยนแปลงทำให้เราอยู่กับชีวิตได้อย่างสงบ คนวัยทำงานหลายคนยึดติดกับบริษัทเดียว แต่เมื่อบริษัทเปลี่ยน เราก็รู้สึกเสียใจ หากมองว่าการเปลี่ยนเป็นโอกาส เราจะได้เติบโต ข้อคิดสั้นๆก็คือ สิ่งเดียวที่แน่นอนในชีวิตคือความไม่แน่นอน ข้อที่ ห้า ใช้ชีวิตเพื่อคุณค่า ไม่ใช่เพื่อเปรียบเทียบ เรามักเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จนลืมว่าชีวิตเรามีคุณค่าในแบบของเราเอง เพื่อนร่วมงานซื้อรถใหม่ เรากดดันตัวเอง แต่ลืมไปว่าเราเพิ่งผ่อนบ้านที่เป็นความฝันของเราได้สำเร็จ ข้อคิดสั้นๆก็คือ คุณค่าไม่ได้อยู่ที่การเหนือกว่าใคร แต่อยู่ที่การเป็นตัวเองที่ดีที่สุด ข้อที่ หก ความสุขแท้จริงมาจากข้างใน ของนอกกายให้ความสุขชั่วคราว แต่ความสงบในใจให้ความสุขยาวนาน ได้โบนัสก้อนใหญ่ เราตื่นเต้นไม่กี่วัน แต่การใช้เวลาสงบสงบกับคนที่รักทำให้เรามีความสุขยาวนานกว่า ข้อคิดสั้นๆก็คือ ความสุขภายนอกคือชั่วคราว ความสุขภายในคือยั่งยืน ข้อที่ เจ็ด เรียนรู้ตลอดชีวิต ชีวิตที่หยุดเรียนรู้คือชีวิตที่หยุดเติบโต ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ การเรียนรู้ทำให้เรามีชีวิตชีวา พนักงานออฟฟิศวัย ห้าสิบ ปี เริ่มเรียนภาษาอังกฤษใหม่ แม้ไม่เก่งทันที แต่เขารู้สึกมีไฟ มีแรงบันดาลใจ ข้อคิดสั้นๆก็คือ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ตราบใดที่เรายังหายใจ ข้อที่ แปด ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า เวลาคือทรัพยากรที่ไม่สามารถซื้อคืนได้ เราควรใช้กับสิ่งที่มีความหมาย เราเสียเวลาเลื่อนโซเชียลวันละหลายชั่วโมง แต่บ่นว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือ ทั้งที่จริงเราเลือกใช้เวลาไม่ถูกทาง ข้อคิดสั้นๆก็คือ เวลาเป็นสิ่งเดียวที่เสียแล้วเอาคืนไม่ได้ ใช้มันให้คุ้มค่า ข้อที่ เก้า การทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นคือการปลดปล่อย บางครั้งชีวิตเราหนักไม่ใช่เพราะสิ่งที่ต้องทำ แต่เพราะสิ่งที่เรายึดติด บ้านรกเต็มไปด้วยของที่ไม่ได้ใช้ การจัดบ้านทิ้งสิ่งเก่าๆทำให้เรารู้สึกเบา และเริ่มต้นใหม่ได้ง่ายขึ้น ข้อคิดสั้นๆก็คือ การปล่อยวางคือพื้นที่ว่างให้สิ่งใหม่เข้ามา ข้อที่ สิบ ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เราใช้มันอย่างเต็มที่ ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไร้ปัญหา แต่คือชีวิตที่เราใช้ทุกวันอย่างมีคุณค่า บางคนอาจไม่ได้รวย ไม่ได้ดัง แต่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ทำงานที่รัก และช่วยเหลือคนอื่น นั่นก็เป็นชีวิตที่ดีแล้ว ข้อคิดสั้นๆก็คือ ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เราไม่เสียใจในวันที่หมดเวลา เรามาถึงบทสรุปสุดท้ายของซีรีส์นี้กันแล้วนะคะ ในตอนนี้เราได้เรียนรู้ สิบ ข้อคิดเกี่ยวกับการเติบโตและความหมายของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากความล้มเหลว การใช้ชีวิตอย่างมีสติ การตั้งเป้าหมายที่มีความหมาย การยอมรับการเปลี่ยนแปลง การเลิกเปรียบเทียบ การมองหาความสุขจากข้างใน การเรียนรู้ตลอดชีวิต การใช้เวลาให้คุ้มค่า การปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และสุดท้าย การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ทั้งหมดนี้คือการเตือนใจให้เรารู้ว่า ชีวิตที่ดีที่สุดไม่ได้หมายถึงชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่คือชีวิตที่เรากล้าที่จะใช้มันอย่างเต็มที่ และมองเห็นคุณค่าในทุกๆวัน ขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาด้วยกันตลอดทั้ง ห้า ตอนของซีรีส์ สี่สิบ ข้อคิดใช้ชีวิตให้ดีที่สุด หวังว่าข้อคิดเหล่านี้จะเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่ช่วยให้เพื่อนๆ มีกำลังใจ มีมุมมองใหม่ และกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง อย่าลืมค่ะว่า ชีวิตไม่ได้รอให้เราพร้อม แต่เริ่มต้นได้ตั้งแต่วินาทีนี้ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เติบโตไปในแบบที่เป็นตัวเองที่สุด และเมื่อมองย้อนกลับมา เราจะยิ้มได้โดยไม่เสียใจค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ